ครับจะมารีวิวอ่า Honda Click นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ ตัวนี้เพิ่งออกมานะครับ เป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ เป็นสีน้ำเงินด้านนะครับ ก็รูปร่างหน้าตาของเจ้าคลิกก็ จะประมาณนี้นะครับ สีน้ำเงินด้านนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นหน้าปัดนะครับ ก็ถือว่าทำมาเป็นแบบ สไตล์แบบโฉบเฉี่ยวสวยเลยทีเดียว เรามาดูระบบกุญแจนะครับ เป็นกุญแจรีโมทครับผม รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบตัวกุญแจรีโมทอย่างเดียวนะครับ เรามาลองทดสอบกันดูนะครับ ก่อนใช้งานนะครับ ให้กดปุ่มปุ่ม start หนึ่งทีนะครับ กดแล้วมันจะเด้งขึ้นสัญญาณตรงหน้าปัดนะครับ เป็นไฟสีเหลืองนะครับ รูปกุญแจนะครับ โอเค จากนั้นก็บิด ไปทางขวานะครับ สองแก๊ก ปึ๊กปึ๊ก ก็จะขึ้น สัญญาณไฟพร้อมใช้งานของหน้าปัดนะครับ ตัวนี้ก็ขับไปแล้ว แปดสิบเจ็ด โลนะครับ ในการทดสอบการขับเบื้องต้นก็ ถือว่าแบบแรงมากเลยทีเดียว ตอนนี้ผมบิดไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ ก็ ถือว่ารอบขึ้นนี่เร็วมากเลย ครับ พอเราบิดมาตรงนี้ปุ๊บ อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็จะเป็น อ่า เป็นตัว ตัวเบาะ เปิดเบาะนะครับ กดตรงนี้นะครับ ก็จะเปิดเบาะ มาดูเบาะด้านในนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ก็ทั่วไปก็เหมือนคลิกทั่วไปเลยครับ แล้วปิดเบาะก็ ปึ๊บ กดค้างไว้หน่อย อ่า มันก็จะล็อก ล็อกละ อืม ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มแบบ อ่า ปุ่มเซตนะครับ เซตแบบเวลาเซต ค่าต่างๆนะครับ ก็ยังไม่ได้ศึกษาดูนะครับ แต่ว่า ก็ตั้งเวลาไปเบื้องต้นแล้ว ลองมาดูอีกทีหนึ่ง กดปุ๊บ ครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ตั้งเวลาไว้แล้ว ตอนนี้ก็จะเก้าโมงแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ เจ้า Honda Click i ราคาซื้อมาก็อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ถือว่าถ้าใช้งาน ออกต่างจังหวัด แล้วก็ขับในกรุงเทพก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ประหยัดอยู่ อันนี้เติมไปเต็มถัง เต็มถังนะครับ วิ่ง วิ่งไปแปดสิบเจ็ดกิโล ก็เหลือประมาณครึ่งถัง แสดงว่าเต็มถังก็วิ่งไปได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โลนะครับ ก็ประมาณนี้ถังเป็น ห้าจุดห้า ลิตร ครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ